โอ้วันนี้วันนี้ปีไหนคนที่เกิดมาเป็นไทยทุกคนได้สุขสา
ด้วยเป็นวันที่เราชื่นบานร่าเริงร่วมกันทุกย่าน
สนับสนุนรายการโดย
เราไปวัดกัน
True Corporation
หวังไว้เป็น
ธนาคารไทยพาณิชย์
วิญญาณ
งานมหกรรมการเงิน Money Expo กรุงเทพครั้งที่ 15 7-10 พฤษภาคมนี้ ณ อาคาร Challenger 2-3 Impact เมืองทองธานี
การ
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการค่ะ มาติดตามข่าวสารจากทางต่างประเทศกันบ้างค่ะ ตอนนี้นะเศรษฐกิจยักษ์ใหญ่อย่างจีน ได้มีการเตรียมจัดตั้งธนาคารเพื่อการลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานแห่งเอเชีย หรือที่เรียกว่า AIIB ค่ะ ซึ่งตรงนี้นะ หลายฝ่ายก็บอกว่าเห็นด้วยนะที่จะมีการจัดตั้งเพราะว่าจะทำให้เศรษฐกิจเนี่ยขยายตัวได้
อืม ค่ะ
แต่ว่าบางประเทศก็มองว่ายังไม่เห็นด้วยเหมือนกันนะ เพราะว่าตรงนี้มันอาจจะทำให้เกิดข้อเสียได้ วันนี้ค่ะก็บอกว่ามีล่าสุดนี้เลยนะตอนแรกเนี่ยคนที่ประเทศที่เขาจะเข้ามาร่วมด้วย หรือว่าธนาคารที่จะเข้ามาร่วมด้วยเนี่ยตอนแรกบอกว่าจะมีแค่ประมาณ 20 ประเทศเท่านั้นนะคะแต่ว่าล่าสุดเนี่ยตอนนี้มีตัวเลขถึง 40 ประเทศเลยนะคะที่สนใจที่จะเข้ามาร่วมในการจัดตั้งกองทุนโครงสร้างพื้นฐานแห่งเอเชีย หรือว่า AIIB ตรงนี้ขึ้นด้วยนะซึ่งเขาก็มองค่ะว่าตัวเลขตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็นตัวเลขที่ค่อนข้างจะเซอร์ไพรส์ทีเดียวนะเทียบกับก่อนหน้านี้ที่จีนจะมีการทำค่ะ เพราะว่าเท่ากับว่าตอนนี้นะ AIIB เนี่ยมีสมาชิกเพิ่มขึ้นเกือบ 2 เท่า จากเดิมที่มีประเทศให้ความสนใจในการเป็นผู้ก่อตั้งเพียง 21 ประเทศเท่านั้น ซึ่งเมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมาค่ะ ก็ทำให้ขณะนี้นะกองทุนเนี่ยได้มีการปรับตัวกองจำนวนเงินของกองทุนตรงนี้นะปรับตัวขึ้นไปถึง 100,000 ล้านเหรียญสหรัฐ หรือประมาณ 3.2 ล้านล้านบาทแล้วค่ะ จากทุนเริ่มต้นที่จีนออกให้เพียง 50,000 ล้านเหรียญสหรัฐ หรือว่าประมาณ 1.7 ล้านล้านบาทเท่านั้นค่ะ ซึ่งความเคลื่อนไหวตรงนี้นะคะก็เป็นการตอกย้ำค่ะ ว่าแม้ตอนนี้เศรษฐกิจกำลังจะชะลอตัว แต่ว่าอิทธิพลบนโลกการเงินและเศรษฐกิจของจีนเนี่ยกำลังขยายตัวได้อย่างน่าจับตาไม่น้อยทีเดียวค่ะ ซึ่งตรงนี้เองนะก็ทำให้สื่อต่างชาติหลาย ๆ สำนักเนี่ยเขามีการจับตากันอย่างใกล้ชิดเลยค่ะว่า AIIB กำลังได้รับการก่อตั้งขึ้นมาในฐานะเครื่องมือของจีน ในการขยายอิทธิพลทางการเงินและเศรษฐกิจ แม้ทางการจีนค่ะจะปฏิเสธแล้วว่า AIIB ตรงนี้นะเป็นนกลไกหลักเพื่อเป็นการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานที่ยังคงขาดแคลนในเอเชียก็ตามค่ะ ซึ่งก็ยืนยันได้นะคะจากกรณีที่ธนาคารเพื่อการพัฒนาแห่งเอเชียหรือว่า ADB ของญี่ปุ่น ได้จัดสรรเงินทุนไว้มากถึง 8 ล้านล้านเหรียญสหรัฐ หรือว่าประมาณ 256 ล้านล้านบาท ในระหว่างปี 2010 ค่ะ และปี 2020 ก็มีโครงการใช้จ่ายถึง 68% เพื่อการสร้างโครงสร้างพื้นฐานใหม่ๆ โดยจะใช้เพื่อการพัฒนาไฟฟ้าเนี่ย 51% แล้วก็การสร้างถนน 29% ค่ะ รวมไปถึงการสร้างเครือข่ายสารสนเทศอีก 13% ดังนั้น AIIB จึงถูกมองว่าเป็นคู่แข่งและเป็นอิทธิพลทางสถาบันการเงินระหว่างประเทศของกลุ่มที่พัฒนาแล้วค่ะ เพื่อคานอิทธิพลกับธนาคารโลกหรือ World Bank ของสหรัฐกับ ADB เช่นเดียวกับโครงการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานหลายๆโครงการที่จะเป็นประโยชน์ของจีนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งโครงการทางรถไฟเชื่อมต่อระหว่างมณฑลยูนานของจีนกับเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โครงการท่าเรือในอินโดนีเซีย ปากีสถานและศรีลังกา รวมถึงการพัฒนาเส้นทางสายใหม่ผ่านเอเชียกลางไปถึงยุโรปด้วย ซึ่งตรงนี้นะคะก็จะมีการควบคุมผลประโยชน์ของชาติไปด้วยค่ะ ซึ่งก็ดีกว่าการปล่อยให้ผลประโยชน์ของชาติเนี่ยตกไปอยู่ในมือของ ADB นะ ซึ่งนับวันจีนกับญี่ปุ่นเนี่ยก็จะมีความขัดแย้งกันมากยิ่งขึ้นค่ะ ซึ่งการจัดตั้ง AIIB ตรงนี้นะก็จะมีความสำคัญในฐานะเครื่องมือที่จีนจะใช้เป็นการควบคุมผลประโยชน์แห่งชาติ กองทุนแห่งนี้ยังมีความสำคัญในฐานะการช่วยขยายอิทธิพลทางการเงินจีนได้อีกด้วยค่ะ ซึ่งกรณีตรงนี้นะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่จับตาอย่างมากนะสำหรับประเทศหลายๆประเทศที่ตอนนี้กำลังมองอยู่ว่าเอ๊ะสรุปแล้วกองทุนตรงนี้ถ้าเกิดขึ้นแล้วมันจะเป็นผลดีผลเสียยังไง
ใช่ค่ะก็ถือว่าเป็นเครื่องมือเนี่ยนะคะที่จีนพยายามที่จะผงาดขึ้นมารองรับการเติบโตเป็นเศรษฐกิจอันดับหนึ่งของโลกนะคะในอนาคตอันใกล้นี้แต่ว่าก็ต้องรอดูว่าการฟื้นตัวของเศรษฐกิจหรือว่าการขยายตัวของเศรษฐกิจนั้นจะสามารถทำได้อย่างต่อเนื่องหรือไม่นะคะอีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจนั่นก็คือการมองว่าการใช้ AIIB นะคะหรือว่า ASEAN Infrastructure Investment Bank นี้นะคะเป็นเครื่องมือในการที่จะผลักดันทำให้สกุลเงินหยวนมีความต้องการใช้เพิ่มมากยิ่งขึ้น โดยณปัจจุบันนี้นะคะจีนพยายามที่จะเอาสกุลเงินหยวนของตนเองนั้นนะคะเข้าไปรวมอยู่ในตะกร้าการคำนวณเงินทุนสำรองระหว่างประเทศนะคะแล้วก็เป็นการทำให้ยอมรับนะคะว่ากรณีของการที่จะปล่อยเงินกู้ด้วยสกุลเงินหยวนนั้นให้เป็นที่ต้องการมากยิ่งขึ้น โดยณปัจจุบันนะคะถ้าหากว่า AIIB เนี่ยสามารถจัดตั้งได้สำเร็จแล้ว ก็เป็นไปได้นะคะว่าจีนซึ่งเป็นผู้ก่อตั้งนั้นอาจจะใช้สกุลเงินหยวนในการปล่อยกู้เพื่อสร้างอิทธิพลนะคะหรือว่าความต้องการเงินหยวนให้เพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นในระดับภูมิภาคเอเชีย ซึ่งณปัจจุบันนี้นะคะการเป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยนมันก็ครอบคลุมในเอเชียเท่านั้นแต่อยากจะให้ครอบคลุมไปทั่วโลกนักวิเคราะห์อีกจำนวนไม่น้อยค่ะระบุบอกว่าณปัจจุบันนี้นะคะจีนเองก็พยายามที่จะสร้างหรือว่าการเตรียมการเอาไว้ในการควบคุมอัตราแลกเปลี่ยนสกุลเงินหยวนนะคะตราบใดที่ณปัจจุบันนี้เนี่ยในการใช้สกุลเงินเหรียญสหรัฐยังเป็นสกุลเงินที่ใช้ในการซื้อน้ำมันกับกลุ่มโอเปกก็คงเป็นการยากเหมือนกันนะคะที่สกุลเงินหยวนนั้นจะก้าวขึ้นมาเท่าหรือว่าเทียบเท่ากับสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐยอมรับเลยนะคะว่าณปัจจุบันเองนะคะจีนพยายามที่จะสร้างศูนย์กลางการชำระหนี้ด้วยเงินหยวนในศูนย์กลางการเงินของโลกอย่างกรุงลอนดอนหรือแฟรงก์เฟิร์ตของเยอรมนีนะคะและก็จะมีการตั้งโครงการนะคะพัฒนาเพื่อ อย่างที่เห็นเนี่ยนะคะในปัจจุบันนี้นะคะเป็นเครื่องมือในการที่จะขยายอิทธิพลและก็อำนาจทางการเงินเพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นณปัจจุบันนั้นนะคะต้องยอมรับว่ามีหลายประเทศค่ะที่ให้ความร่วมไม้ร่วมมือแล้วก็สนใจที่จะเข้ามาร่วมจัดตั้งกว่า 40 ประเทศแล้วนะคะซึ่งก็รวมถึงพันธมิตรสำคัญสำคัญอย่างสหรัฐอเมริกา แล้วก็อังกฤษและยุโรปด้วยนะคะรวมไปถึงเยอรมนีด้วยที่จะเข้ามาเป็นผู้ที่ร่วมก่อตั้งในครั้งนี้พร้อมกันนี้ก็ต้องบอกว่า AIIB เนี่ยถือว่าเป็นสถาบันการเงินหนึ่งที่ตั้งขึ้นมาแล้วก็ดึงดูดทำให้บรรดาศูนย์กลางเดิมไม่ว่าจะเป็น IMF นะคะหรือว่าจะเป็นบริษัทที่เป็นตัวสถาบันการเงินระดับโลกอย่าง World Bank นะคะหรือว่า ADB ก็มีการยอมรับแล้วก็เตรียมพร้อมที่จะเข้าร่วมมือด้วยในกรณีแบบนี้เนี่ยนะคะทางด้านของจีนนั้นก็ระบุค่ะบอกว่า มีความเคลื่อนไหวที่พยายามจะชักจูงให้บรรดายุโรปแล้วก็สหรัฐนั้นมาเห็นพ้องแต่ว่าในกรณีของสหรัฐเขาอาจจะรู้สึกไม่ค่อยพอใจสักเท่าไหร่นะแต่เขาก็ยินดีที่จะให้ความร่วมไม้ร่วมมือนะคะแต่ก็มีการติดตามกันด้วยว่า AIIB นั้นจะมีกฎเกณฑ์หยุมหยิมไหมโดยเฉพาะอย่างยิ่งค่ะการไม่มีกฎห้ามลงทุนในโครงการที่ทำลายสิ่งแวดล้อมซึ่งกรณีดังกล่าวนะคะจีนก็บอกว่าอินเดียนั้นน่าจะสนใจที่จะขอเงินกู้จาก AIIB ในการสร้างโรงไฟฟ้าถ่านหินแทนการขอกู้จาก ADB ที่มีความเข้มงวดในเรื่องของสิ่งแวดล้อมด้วยดังนั้นเนี่ยมันก็คงจะต้องไปรอดูว่าข้อกำหนดรายละเอียดต่างๆในการที่จะไปขอกู้เพื่อที่จะไปสร้างโครงสร้างพื้นฐานในบรรดาประเทศในโซนของอาเซียนเองนั้นนะคะจะมีข้อกำหนดอะไรที่มีการบีบบังคับและสามารถที่จะปล่อยเงินกู้ได้มากน้อยเพียงใดในอนาคตค่ะ
ซึ่งการจัดตั้งกองทุน AIIB ตรงนี้นะคะก็มีทั้งเสียงตอบรับแล้วก็คำวิพากษ์วิจารณ์ค่ะซึ่งจีนเขาก็ได้มีการออกมาเปิดเผยเหมือนกันนะคะว่าการจัดตั้งกองทุนตรงนี้เนี่ยมันไม่ใช่โครงการของจีนเพียงประเทศเดียวค่ะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันถือว่าเป็นความร่วมมือของทุกฝ่ายนะคะซึ่งข้อกล่าวหาต่างๆค่ะที่มีต่อความเคลื่อนไหวครั้งใหม่ของจีนในการร่วมมือทางเศรษฐกิจนะก็มีออกมาอย่างต่อเนื่องนะคะเช่นบอกว่าห่างไกลจากความเป็นจริงอย่างสิ้นเชิงค่ะเนื่องจากการดำเนินครั้งล่าสุดของจีนในครั้งนี้เนี่ยเต็มไปด้วยเจตนารมณ์ที่ดีและเปิดโอกาสให้กับนานาประเทศค่ะซึ่งความเคลื่อนไหวของจีนในครั้งนี้นะคะก็เขาก็ออกมาบอกค่ะว่ามีจุดมุ่งหมายที่จะเสริมสร้างความแข็งแกร่งให้กับเศรษฐกิจด้วยการส่งเสริมการพัฒนาและความร่วมมือแบบที่เป็นประโยชน์ซึ่งกันและกันกับประเทศต่างๆแต่ก็ยังมีคนค่ะออกมาเปรียบเปยนะบอกว่าโครงการนี้เนี่ยมันเหมือนโครงการ Belt and Road ของจีนซึ่งเป็นแผนการมาเชลค่ะซึ่งหรือว่าเป็นแผนฟื้นฟูเศรษฐกิจยุโรปนะคะและเปรียบว่าการตั้งธนาคารเพื่อการลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานแห่งเอเชียหรือว่า AIIB ของจีนเป็นการจัดตั้งระบบเศรษฐกิจโลกแบบ Bretton Woods นะคะในแบบของจีนเองค่ะซึ่งประเด็นแรกนะคะโครงการ Belt and Road เนี่ยเขามองว่าแตกต่างไปจากแผนการของมาเชลที่มีการ ที่มีการเมืองเป็นตัวกำกับแล้วก็ยังมีส่วนทำให้เกิดสงครามเย็นขึ้นค่ะโครงการของจีนไม่มีวาระซ่อนเร้นทางการเมืองเพื่อที่จะเร่งให้เกิดการเผชิญหน้าแต่อย่างใดค่ะและโครงการของจีนในครั้งนี้นะคะก็ถูกขับเคลื่อนจากการตระหนักรู้ที่ว่าประเทศที่พัฒนาแล้วหลายประเทศที่ได้กำหนดแนวทางการพัฒนาประเทศขึ้นมาและความเชื่อที่บอกว่าการช่วยเหลือประเทศเหล่านี้จะเป็นประโยชน์เช่นเดียวกันกับของจีนค่ะซึ่งทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศของจีนนะคะคุณหวางยีนะคะก็มีการบอกค่ะว่าการที่จะผลักดันโครงการ AIIB ให้ก้าวหน้าจีนจะต้องดำเนินการตามหลักการด้วยการให้คำปรึกษาการในวงกว้างรวมทั้งการมีส่วนร่วมแล้วก็แบ่งปันผลประโยชน์ค่ะซึ่งจีนนะก็ได้ให้คำมั่นไว้แล้วค่ะว่าจะมีการดูแลมีการหารืออย่างเท่าเทียมกันเคารพในทางเลือกของประเทศต่างๆด้วยค่ะและแผนต่อมานะคะการจัดตั้ง AIIB ธนาคารแห่งนี้ค่ะมีเป้าหมายที่จะเป็นส่วนเสริมธนาคารโลกธนาคารเพื่อการพัฒนาแห่งเอเชียหรือว่า ADB และสถาบันการเงินอื่นๆที่มีอยู่เดิมซึ่งในสถานการณ์ปัจจุบันค่ะสถาบันการเงินเหล่านี้นะคะก็มีจำนวนที่ไม่เพียงพอต่อความต้องการค่ะซึ่งจริงๆแล้วนะคะตอนนี้ก็ยังมีอีกหนึ่งประเด็นที่เป็นช่องว่างค่ะก็คือเรื่องของการระดมทุนสร้างระบบสาธารณูปโภคพื้นฐานในเอเชียโดย ADB ตอนนี้กำหนดเพดานไว้ที่ประมาณ 8 ล้านล้านดอลลาร์ในช่วงปี 2553 ถึงปี 2563 ค่ะซึ่งถ้ากองทุน AIIB ตรงนี้เข้ามามันก็จะมาเสริมพื้นที่ตรงนี้ให้เต็มมากยิ่งขึ้นนะคะซึ่งอันนี้ก็ยังถือว่าเป็นเรื่องที่ต้องติดตามเพราะว่าข้อกล่าวหาต่างๆเนี่ยมันก็ยังคงมีมาอย่างต่อเนื่องจีนอาจจะต้องมีการนำคำวิจารณ์ตรงนี้มาปรับปรุงก่อนที่จะมีการก่อตั้งโครงการหรือว่ากองทุนนี้ออกมาด้วยค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะก็จะเห็นได้นะคะว่าแนวความคิดในการที่จะใช้ระบบ Bretton Woods เนี่ยนะคะในแบบของจีนก็คือหมายความว่าเวลาที่เขาจะใช้เงินสกุลใดสกุลหนึ่งเป็นที่ยอมรับของโลกเนี่ยนะคะเป็นการจัดตั้งระบบขึ้นมาในลักษณะของการเทียบเคียงค่าเงินของเขานะคะเข้ากับทองคำบริสุทธิ์อย่างของสหรัฐอเมริกาเนี่ยเขากำหนดเอาไว้นะคะว่าจำนวนทั้งสิ้น34เหรียญสหรัฐนะคะถึงจะเท่ากับเงินทองคำเท่ากับน้ำหนักทองคำบริสุทธิ์หนัก1ออนซ์นะคะก็คือเปรียบเสมือนว่าแต่ละประเทศทั่วโลกนั้นจะให้การยอมรับในเงินสกุลนี้เป็นเงินสกุลหลักของโลกนั่นเองค่ะดังนั้นก็จะเห็นได้นะคะว่าความพยายามเหล่านี้นั้นก็เป็นความพยายามของจีนที่จะทำให้สกุลเงินหยวนเนี่ยก้าวขึ้นมาผงาดเป็นอีกหนึ่งสกุลหลักของโลกนอกเหนือจากดอลลาร์สหรัฐค่าเงินยูโรนะคะหรือว่าค่าเงินปอนด์ที่มีความต้องการใช้สูงอยู่ณปัจจุบันนี้ทีนี้เรามาดูอีกเรื่องหนึ่งกันบ้างค่ะสิ่งหนึ่งที่ไปติดตามกันนะคะก็คือว่าความยอมรับหรือว่าการเข้าร่วมเป็นสมาชิกของนานาประเทศในโซนยุโรปนั้นเขามีมุมมองเช่นไรอย่างกระทรวงการคลังของจีนค่ะก็มีการรายงานนะคะบอกว่าอีกหนึ่งประเทศในโซนยุโรปที่ให้การยอมรับแล้วก็มีความสนใจที่จะเข้ามาร่วมเป็นสมาชิกในการก่อตั้งธนาคารในครั้งนี้ก็คือเยอรมนีค่ะโดยที่มีการอนุมัติให้เป็นหนึ่งในสมาชิกแล้วนะคะร่วมก่อตั้งธนาคารเพื่อการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานแห่งเอเชียโดยมีจีนเป็นผู้นำนะคะการหารือดังกล่าวนั้นนะคะก็จะ
อืม
มีเกิดขึ้นหลังจากที่มติการตัดสินใจนี้ภายใต้จีน อินเดีย มาเลเซีย สิงคโปร์ ไทย และก็คาซัคสถานค่ะ รวมไปถึงสมาชิกที่ก่อตั้งจำนวนทั้งสิ้น 31 ประเทศก่อนหน้านี้ โดยที่ถ้าเราไปตรวจสอบดูนะคะ จะเห็นได้ว่าตอนนี้เนี่ยก็มีการยืนยันนะคะ ประเทศสมาชิกในการร่วมการก่อตั้งอีก 16 ประเทศ แล้วก็จะมีการเตรียมการนะคะ ระบุรายชื่อสมาชิกที่เป็นขั้นตอนสุดท้าย หลังวันที่ 15 เมษายนนี้ค่ะ แล้วก็จะมีการรับฟังความคิดเห็นจากประเทศสมาชิกผู้ร่วมก่อตั้งทั้งหมดนะคะว่าจะมีการกำหนดสิทธิ์กำหนดหลักเกณฑ์ในการบริหาร การดำเนินงาน และประเทศสมาชิกนั้นจะมีส่วนในการออกสิทธิ์ออกเสียงมากน้อยแค่ไหนนะคะ การกำหนดขั้นตอนรายละเอียดและระเบียบนั้นจะเป็นเช่นไรค่ะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นประเด็นที่หลายๆคนนั้นให้ความสนใจแล้วก็เข้าติดตาม เพราะว่าจีนเองก็อยากจะให้ AIIB นั้นเป็นอีกหนึ่งส่วนนะคะที่จะเข้ามารองรับการขยับขยายเงินทุนในการที่จะพัฒนาระบบเศรษฐกิจของโลกให้เป็นไปได้ดีมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ
นอกจากตอนนี้นะคะมี 40 ประเทศที่เสนอชื่อเข้าร่วมแล้วนะคะล่าสุดค่ะทางอิสราเอลเองนะคะก็บอกว่าเตรียมพร้อมที่จะขอเข้าไปร่วมเป็นหนึ่งในประเทศที่เป็นสมาชิกของ AIIB ด้วยค่ะเพราะบอกว่าถ้าสามารถทำได้เนี่ยก็จะเปิดทางให้บริษัทในประเทศเนี่ยเข้าไปลงทุนในโครงการนี้ได้ค่ะโดยโฆษกประจำกระทรวงการต่างประเทศอิสราเอลนะคะก็มีการออกมาเปิดเผยค่ะบอกว่าตอนนี้อิสราเอลเนี่ยได้มีการยื่นเรื่องเพื่อขอเข้าร่วมธนาคารเพื่อการลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานแห่งเอเชียหรือว่า AIIB แล้วค่ะ ซึ่งท่านนายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูนะคะของอิสราเอลเนี่ยก็ได้เซ็นจดหมายขอเข้าร่วมไปแล้วค่ะ เมื่อสักสัปดาห์ที่ผ่านมานี่เองนะคะ พร้อมกับอีก 40 ประเทศที่ยื่นขอคำร้องเป็นสมาชิกก่อตั้งค่ะ โดยอิสราเอลนะคะก็มีความหวังว่าการเป็นสมาชิกในครั้งนี้ จะสามารถช่วยสร้างโอกาสให้กับอิสราเอลในโครงการก่อสร้างโครงสร้างพื้นฐานนะคะ โดยได้รับเงินทุนจากธนาคารดังกล่าวค่ะ ซึ่ง AIIB นะคะก็คาดว่าจะมีการจัดตั้งขึ้นอย่างเป็นทางการในปลายปี 2015 นี้ค่ะ แล้วก็จะกลายเป็นสถาบันการเงินระหว่างประเทศที่ให้เงินทุนแก่โครงสร้างพื้นฐานของเอเชียได้ค่ะ ซึ่งตอนนี้นะ 40 ประเทศที่ได้สมัครเป็นสมาชิกแล้วนะ ก็มีทั้งสหราชอาณาจักรเยอรมนี ฝรั่งเศส อิตาลี ออสเตรเลีย นิวซีแลนด์ สิงคโปร์ เกาหลี สวิตเซอร์แลนด์ค่ะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นประเทศยักษ์ใหญ่ที่มีอิทธิพลทางด้านเศรษฐกิจเหมือนกันนะ
ค่ะ
ที่ตอนนี้เข้ามาร่วมเป็นสมาชิกของ AIIB แล้วค่ะ
ค่ะทีนี้เรามาดูกันบ้างนะคะ หลายๆคนนั้นก็ให้ความสนใจในเรื่องนี้เป็นอย่างดีนะคะ แล้วก็มองว่าทิศทางของการดำเนินการในอนาคตนั้นจะเป็นเช่นไรค่ะ ส่วนใครที่บอกว่าอ้าวเดี๋ยวเรากลับมาติดตามกันบ้างนะคะ เรื่องราวของผลิตภัณฑ์ทางการเงินที่น่าสนใจ โดยเฉพาะอย่างยิ่งค่ะ ทางเลือกการลงทุนณปัจจุบันนี้ก็มีความหลากหลายมากยิ่งขึ้นนะคะ ความน่าสนใจนั้นเป็นอย่างไรเดี๋ยวพักกันสักครู่ช่วงหน้ากลับมาติดตามกันค่ะ
โอ้วัน
ข้อมูลโดยการเงินธนาคาร
นี้ปีไหนคนดีเกิดมาเป็นไทยทุกคนได้สุขสา
ด้วยเป็นวันที่เราชื่นบานประเริงร่วมกันทุกย่านสงกรานต์ที่เวียนมา
เราไป